อ๋อ โอเค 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 ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็ subreddit The Black Magic The Fuckery นะครับ ก็มันจะประมาณว่านี่มันมายากลชัดๆ หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะเท่าที่ผมดู thumbnail แล้วผมรู้แล้วนะครับ ไอ้นี่คือโบเวอร์ แล้วนี่คือลูกบอล ไม่ใช่มายากล อันนี้วิทยาศาสตร์ ผมเล่นกับลูกอย่างบ่อย Step 1 remove your finger Step 2 move your finger โอเค เรามาดูว่ามันจะวิทยาศาสตร์หรือมายากล นี่ถึงเรียกว่ามายากลนะครับ แต่มันต้องมีทริค มีอะไรสักอย่างแหละ ที่เราไม่รู้นะครับ ให้ดูคอมเมนต์ <laughs> High speed rate curse button to stand upward อ่ะฮะ เมื่อมันหมุนเร็วขึ้นมันก็จะตั้งขึ้น ไม่มีเสียงด้วย โอเค อันนี้วิทยาศาสตร์อีกแล้ว หรือว่ามันจะเป็นวิทยาศาสตร์หมด เพียงแค่เราอธิบายไม่ได้นะครับ ว่าอะไรคือวิทยาศาสตร์หรือมายากล แต่นั่นแหละ มันคือเสน่ห์ของมายากลนะครับ กลกลืนดาบ เท่าที่ผมรู้มามีสองอย่าง อย่างแรกคือเขากลืนลงไปจริงๆ ถ้ามันไม่คมอะนะ อย่างที่สองดาบแม่งหดได้ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นแบบไหน
So this is the secret that magicians don't want you to know about swallowing swords.
อ๋อ โอ เค
The sword is real. There's no trick to it.
โอเคดาบของจริงไม่มีอะไร
Is before you swallow the sword, you need to, I'll show you.
อ่ะ โอเค อ่ะ
Before you swallow the sword, you need a sheath. That way the sword can slide safely into the sheath and not cut your inside.
เราไม่เห็นตอนเขาดึงปอกดาบออกมานะครับ ก็คือกล้องมันจะแพนขึ้นไปสูงมาก แต่ ผมว่าเขาน่าจะกลืนเอาไว้ คนเรามาทำแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่าวะ เฮ้ย อันนี้งง อันนี้งง แต่ก็โอเคใช้ได้ How did she do that? เธอทำได้ยังไง อ๋อ โอเค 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 ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มันเหมือนกับ อันนี้ผมแค่เดานะ ผมไม่รู้ แล้วผมไม่เคยทำ ตอนเด็กๆ ไม่รู้ว่าเด็กยุคนี้เคยทำหรือเปล่าเนี่ยครับ ชอบเอาเข็มมา จิ้มหนังกำพร้า จิ้มให้มันทะลุ แล้วเข็มมันก็ จะติดอยู่กับมืออ่ะ สมมตินี่เข็มอะจิ้มปุ๊บ มันก็ติดอยู่กับมือแบบนี้ แล้วก็จิ้ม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  ส่วนอันนี้เป็นจมูกนะครับ ซึ่งหักไม้จิ้มฟันเสร็จปั๊บมาหนีบ อยู่ตรงหนังกำพร้าของจมูก อันนี้ผมไม่รู้ผมแค่เดานะครับ แล้วก็เป่าให้มันหมุนหมุนหมุน แต่มันเป็นไปได้ยากว่ะ เคยมีคนทำไหมเมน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  What type of physics is going physics คือ อะไรเกิดขึ้นกับฟิสิกส์ อ่ะ โอเค เหมือนลูกบอลในคลิปแรกนะครับ ไม่มีอะไร ฟิสิกส์ล้วนๆ วิทยาศาสตร์ อ๋อ โอเค ผมรู้ละอ่ะ ผมเคยอ่านเจอในมังงะนะครับ แล้วในแอนิเมะ คือพวกยุคสมัยเก่าเขาจะเล่นกัน แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทำยังไง หรือว่ามันมีท่อน้ำต่อออกมาจากข้อมือวะ ไม่มัน ต้องมีกลไกอะไรสักอย่าง แต่ ในมังงะส่วนใหญ่นะครับ ในแอนิเมะส่วนใหญ่นี่ก็คือ มันจะเป็นยุคแบบเนี้ยอันเนี้ยยุคที่เขาแต่งตัวแบบนี้ ซึ่งถ้าคิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์มันก็ต้องมีทริคอะไรสักอย่างนี่ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ใครรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับคอมเมนต์ได้
Okay, maybe someone can explain what is happening. I have this
เหมือนเครื่องช็อตไฟฟ้า
high voltage
อ๋อไม่ใช่
lighter that's used to light cigarettes.
อ๋อ high voltage lighter
I have my keys right here with the key ring.
ไฟแช็ก
I have my computer monitor right here.
ไฟแช็ก ไฟฟ้า อ่า
And for some reason, and as you can see, the keys are not
โอเค
touching any other piece of metal
กุญแจไม่ได้แตะ
besides this wooden table and
อะไรกับเหล็กเลย
big ass mouse pad.
อยู่แต่กับโต๊ะไม้
But for some reason, when I run this and connect it to my key ring, it shuts off my monitor.
อือฮึ โอเค
Let me show you.
ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ จอจะดับ
So turn it on, run it through, you can see it. Oop, and it shuts it off, and then boom, comes back on.
อืม
I'm not really sure what is causing this,
ก็ไม่ แน่ใจว่าทำให้เกิด
so maybe someone can explain it to me.
ได้ยังไง หาคนมาอธิบายให้ ฟัง
I'll do it one more time. So
โอเคทำอีก ครั้งหนึ่ง
the key ring, my monitor, I'll light it and run it through the key ring.
อืม ง่ายๆนะครับ ในเมื่อมันเป็นรีโมท ถ้ามันโดนกระแสไฟฟ้าคลื่นความถี่ของรีโมทมันจะเปลี่ยนไปนะครับ และไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ย รีโมท บางทีคลื่นความถี่มันตรงกันนะครับ ซึ่งบางครั้งผมก็คิดว่าผมโดนผีหลอก อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้รีโมทไฟผมข้างหลังนะครับ ส่วนอันนี้รีโมททีวีอยู่หน้าบ้านอ่ะฮะ ผมจะกดปิด โอเค แล้วถ้าคลื่นมันตรงกันนะครับ ผมจะกดเลข3มันก็มีส่วนนะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งบางครั้งบางทีผมก็คิดว่าอาจจะโดนผีหลอกแต่ เวลาไม่มีใครอยู่บ้านแต่มันติดเองอะ ทีวีก็เหมือนกัน
Here's something I like to do with a perfect shuffle. It's also called a faro shuffle. I make markings on the side of the deck,
โอเค ก็เขีย
and when you mix them up,
น mark เอาไว้
it says a word. In my case, unshuffled.
โอเค แล้วมันก็กลายเป็น
So that means it's separating the four suits, clubs, hearts, spades, diamonds.
ตัวหนังสือบอกว่ายังไม่สับ
Notice it said it 4 times. Now it's unshuffling it more. So we're unshuffling the red cards from the black cards. So I'll give it one more perfect faro shuffle, and now the deck is unshuffled.
โอเค อันนี้
But check it out. <clears throat> Completely unshuffled.
มันก็เรียง
Every card. Perfect brand new deck order. Hope you enjoyed it.
เดี๋ยวยังไม่จบ
Like and subscribe for more.
อันนี้แปลกแล้ว นอกจาก ความเชี่ยวชาญเนี่ยและการฝึกฝน อันนี้ผมว่าแปลก อันนี้โคตรแปลกเลยเนี่ย วิทยาศาสตร์อีกแล้ว อันนี้ น่าจะเป็นแรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้ไอ้ผงไม้เนี่ยมันเกาะกันเป็นก้อนๆแบบนี้คล้ายๆกระหยดน้ำวิทยาศาสตร์ อันนี้ไม่น่าจะใช่วิทยาศาสตร์แล้วล่ะ อันนี้อย่างโหดนะครับผมเคยดูแล้ว โอเคโหดไม่โหดนะเดี๋ยวลองดูก่อนปิดไว้ ปิดไว้ ดี เหรียญอาจจะอยู่อ้าวไม่อยู่แล้ว มีแง้มไว้ด้วยนิดนึง โอเค อ่าฮะไปอยู่นู่นละ โอเคโยนมานู่น อือฮึ ผมจำไม่ผิดผมน่าจะเคยดูใน America's Got Talent นะ โหดกว่านี้อีกไปหาดูนะครับ โหดแบบงงอ่ะแบบ วัดดะ อะไรแบบนี้เลย เหรียญหายไปไหน
Here's a coin flip. You call heads or tails in the air. And you say heads or tails.
หาย โอเค นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ผมติดไอ้ subreddit Make Black Magic the Fuckery มา คือดูแล้วแม่งมันดูต่อได้เรื่อยๆนะครับ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย ถ้าตัดอันที่ไม่ได้เรื่องออกนี่น่าจะ 20 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สมควรกี่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับ ตะกี้ผมเห็นยุง โอเค หายไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้